สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนู ง่ายๆอิ่มท้องมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ ทุกคนก็คงจะมีติดบ้านไว้นะคะ นี่ค่ะ ไข่ค่ะ ไข่ต้มค่ะทุกคนนี่ไข่ต้ม ก็จะเห็นเป็นสีชมพูสีน้ำเงินหน่อยนะคะ เพราะว่าปุยซื้อไข่ต้มสำเร็จ มาค่ะ เขาจะทาสีไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ง่ายสะดวกดีค่ะ เวลาเราไม่มีเวลาทำกับข้าวเราก็ ใช้ไข่ตัวนี้เลยค่ะ ที่เขาต้มแล้วแล้วก็หุงข้าวง่ายนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ก็เป็นแจ่วปลาร้านะคะ แจ่วปลาร้าปลากระดี่เป็นตัวๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ ของเจ๊ปุยค่ะ ผักก็จะมีนี่ค่ะ เป็นผัก เป็นแรดิชนะคะ แล้วก็แตงกวา ผักต้มก็จะมีเป็น ผักกะหล่ำพวงนะคะ แล้วก็ อีกอย่างก็เป็นผักกาดหรือว่าผัก สลัดนั่นเองนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆมาฝากกันนะคะ ที่ กินยังไงทานยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ เมนูแจ่วปลาร้านี่แหละค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไข่ต้มนี่นะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ หรือ ใครจะทำเป็นเมนูไข่ทอดก็ได้นะคะ ไข่ทอดไข่เจียวหรือไข่ดาวนะคะ นี่ค่ะ แจ่วปลาร้านี่ตัวสำคัญเลยค่ะ อร่อยอร่อยกันนะคะทุกคนนี่ วันนี้เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เอาเมนู ไข่ต้มกับแจ่วปลาร้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน